อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ คุณภาพเทียบเท่ากับเรื่องวัสดุนะครับอีกอันหนึ่งที่ผมอยากจะให้ดูก็ชี้ดูอันนี้คือ vendor list ใช่ไหมครับงานระบบ Original Country Manufacturing บอกว่าสมมติยกตัวอย่างบอก Panasonic ของญี่ปุ่น ผลิตจีนได้ไหม ลิฟต์แบบเนี้ย Otis ผลิตจีนใช่ไหมแต่ Original Country อาจจะไม่ใช่เนี่ยก็ไปนู่นเลยใช่ไหม แล้วถ้าสเปคแบบนี้เนี่ยถามว่าถ้าเขาเสนอ พานายกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างของ Panasonic Japan แต่ผลิตที่จีน อนุมัติไหม กลับไปดูสเปคนะ ถ้าไม่มีไม่ได้นะแต่เข้าใจว่ามีปัญหาเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเขา มันเหมือนกับเหมือนเป็นพื้นที่ เป็นกรอบของพื้นที่ว่าถ้า ยี่ห้อนี้ถ้าผลิตที่จีนก็คือส่งในโซนนี้ถ้ายุโรปก็โรงงานที่ผลิตนี้ก็คือผลิตใต้ under license นะครับเพียงแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่อยากให้ย้อนกลับไปดูสเปคว่ามันมีเขียนไหม คำนี้ บางครั้งเจ้าของเขาอาจจะตั้งใจนะ กำลังบอกว่าบางครั้งเจ้าของเขาตั้งใจว่าไม่เอาจีน เขาจะเอา original จริงๆเพราะฉะนั้นคุณต้องไปดูว่าที่กำหนดไว้เนี่ย กำหนดไว้ว่าอย่างไร ต้องไปดูตรงนั้นก่อนนะเพราะบางครั้งเราไปคิดเองว่า เอ้ยได้ บางครั้งผู้ออกแบบหรือว่าทางเจ้าของเขาอาจจะคุยกันไปแล้วว่า อย่างลิฟต์บางตัวหรือว่าบันไดเลื่อนบางตัวเนี่ย เขาบอกว่าต้อง ที่ไทยก็มีที่ญี่ปุ่นก็มีสั่งที่ญี่ปุ่นก็ได้แต่คุณต้องบอกผมก่อนถ้าบอกผมผมผลิตให้ได้เขาอาจจะตกลงกันไว้ก่อนว่าเอ้ยผมเอา Japan นะผมไม่เอาจีน เพราะฉะนั้นมันก็ต้องไป Japan นี่กำลังบอกว่าให้ย้อนกลับมาดูตรงนี้ว่า บางสเปคมันก็จะเขียนอย่างที่ชัดว่านั่นแหละ จะเขียนไว้เลยว่าผลิตใดๆก็ตาม นะครับ มีการเพิ่มหรือเปลี่ยนแปลงฐานการผลิตอันเป็นการผลิตตามมาตรฐานอันได้ไลเซนส์ให้พิจารณาใช้ได้ไอ้อย่างเงี้ยโอเค ถ้ามีนะ บางสเปคไม่มี หรืออาจจะเป็นไปได้สองอย่างหนึ่งคือว่าเขาไม่ได้ใส่ไว้ก็เป็นสเปคเก่าๆก็อาจจะเอามาใช้โดยที่ไม่ได้ดู บางสเปคอาจจะมี งั้นอันนี้ต้อง คุยกันให้ดีนะ คุยกันให้ดีเพราะว่าอาจจะเดี๋ยวกลายเป็นว่าเราบอกว่าโอเค ลิฟต์จีนก็ได้ไม่ต้องญี่ปุ่น อนุมัติเสร็จเรียบร้อยสั่งเรียบร้อย เอ้ยไหนอ่ะบอกว่า เกิดบังเอิญไม่มีไอ้ข้อความเนี้ย ทำไงอ่ะทีเนี้ย แล้วสั่งไปแล้วอ่ะเขาบอกเขาไม่เอาอ่ะ แล้วระวังเหตุเรื่องพวกนี้ นะคือ อ่านเยอะๆอ่านเยอะๆสเปคอ่านเยอะๆแล้วก็ขีดเส้นเนี่ยขีดไว้เลยเนี่ยเฮ้ยอันนี้สำคัญอันนี้สำคัญอันนี้สำคัญเป็นไฮไลท์ของเราไว้ เฮ้ยว่าอันนี้ประเด็นนี้สำคัญประเด็นนี้สำคัญ แล้วก็กลับมาทวนพอถึงเวลาปุ๊บเนี่ยมันจะรู้เอง มันจะจำได้เองอ่ะ อ่านบ่อยๆนะ มันมีอีกอันหนึ่งที่เดี๋ยวผมย้อนกลับมาอันนี้กลายเป็นสไลด์ย้อนทางเดินทางถอยหลัง ดูอันนี้นะ วัสดุก่อสร้างที่เฉพาะเจาะจงเป็นเพียงตัวอย่าง ที่อนุญาตให้ใช้ก่อสร้างได้ ผมเน้นคำว่าเป็นเพียงตัวอย่าง มิได้เรียงลำดับก่อนหลัง ผู้รับจ้างอาจขออนุมัติยี่ห้ออื่นที่มีคุณภาพเทียบเท่าได้โดยจะต้องได้รับการอนุมัติจากผู้ว่าจ้างก่อน ดูนี้ให้ดีนะ ผม พอเน้นคำว่าเป็นเพียงตัวอย่างวัสดุแสดงว่า เขาสามารถเสนอผลิตภัณฑ์นอกเหนือจากที่กำหนดไว้ใช่ไหม ถ้าเอกสารมีแค่นี้นะ ได้ไหม ได้นะ ได้ ผิดไหมไม่ผิดเป็นสิทธิ์ไหมเป็นสิทธิ์ นี่นะอันนี้ระวังให้ดี งานราชการส่วนใหญ่จะระบุแบบนี้ เทียบเท่าได้ หมดทุกรายการ เพราะเขาอย่างงานราชการเนี่ยเขาเปิดอยู่แล้วอันนี้เป็นตัวอย่างของงานราชการนะเขาเปิดอยู่แล้วว่าใช้วัสดุอะไรก็ได้เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเหมือนกับว่าเป็นการล็อกสเปค เพราะฉะนั้นเขาจะเปิดเทียบได้หมด ก็ไม่รู้ว่าผู้ออกแบบรายใดรายหนึ่งเกิดบังเอิญไปเอาอันนี้เอาเข้าไปเสียบไว้ตอนประกวดราคา แต่ในทางปฏิบัตินะเราก็พยายามจะให้ใช้ตาม vendor list ตามยี่ห้ออยู่แล้ว บางสเปคมันแข็งนะ ไม่รู้ว่าคุยอะไรกันไว้ไงหรือไม่ได้ดูก็ไม่รู้บอกเลยว่า ให้ใช้เรียงตามลำดับที่หนึ่งไปก่อน คุณต้องเลือกก่อนว่า ต้องเอาอันนี้ก่อน ถ้าไม่อันนี้ถึงเอาอันนี้ ถ้าอันนี้มีปัญหาเรียงลำดับก็คือเอานี้ก่อน ถ้าอันนี้ติด ไม่ได้ตามสเปคหรือมีปัญหาอะไรถึงไปเอาอันที่สองอันที่สามบางสเปคมันเขียนอย่างนี้เลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยมันเป็นอะไรที่ต้อง จริงๆแล้วมันเป็นอะไรที่ต้องดูตั้งแต่แรกตั้งแต่ตอนคัดเลือกตั้งแต่ตอนประกวดราคาจ้างต้องมีการทบทวนสเปคต้องมีการคือทำไมถึงว่าเวลาอันนี้ผมขออนุญาตย้อนไปเรื่องนู้นเลยนะว่าเหตุที่มันต้องมีการทวนสเปคทวนแบบ ก่อนที่ประกวดราคาเนี่ยก็เพราะว่ามันอาจจะมีไอ้เรื่องพวกนี้ เข้ามาปนอยู่ ในแบบในสเปคทำให้ ในทางปฏิบัติของเราเมื่อเราเข้าไปปฏิบัติงานหลังจากเซ็นสัญญาแล้วเนี่ย มันมีปัญหาเรื่องพวกนี้ทุกที ซึ่งพอมีปัญหาเรื่องพวกนี้ทุกทีก็ต้องไปเกิดการ บริหารจัดการ เจรจาหรืออะไรก็แล้วแต่หรือแก้ปัญหาไป แต่ถ้าสิ่งเหล่านี้มันได้ถูกทบทวนตั้งแต่ขั้นตอนตั้งแต่ตอนแรก ปัญหาเนี่ยมันก็จะลดน้อยลงไป คือมันงั้นหลายๆคนเขาถึงได้เน้นถึงเขาพูดย้ำ เขาเรียกอะไรนะ อะไรนะ ต้องแก้ไขตั้งแต่เริ่มแรกเริ่มใช่ไหม นะครับอันนี้ คือเขาขอเขาได้นะครับถ้าเป็นแต่บางทีเนี่ยอันนี้ผมตัดมาแค่บางส่วน บางทีมันอาจจะมีการซ่อน wording หรือว่าอย่าเรียกว่าซ่อนเลยมีการระบุ wording อื่นๆไว้ นี้มันก็จะมีอีกอันหนึ่งนะถ้าลึกไปอีกหน่อยเขาบอกว่า ถ้าจะเอา vendor list แล้วบังเอิญว่าราคาแพงกว่าคิดได้เปล่า ผู้รับเหมาบอกถ้าเอาตาม vendor list หรือไม่ต้องเอาตามไม่ต้องเทียบเท่าก็ได้นะเอาแค่3ยี่ห้อ A B C ราคาไม่เท่ากันอยู่แล้วใช่ไหม ผู้รับเหมาเอาถูกสุด ผู้รับจ้างบอกอยากได้ยี่ห้อ B เจ้าของบอกเอายี่ห้อ B ใช่ไหมผู้รับเหมาบอกเอายี่ห้อ A เจ้าของบอกเอายี่ห้อ B ยี่ห้อ B ราคาสูงกว่ายี่ห้อ A ผู้รับเหมาบอกว่ายี่ห้อ B ก็ได้ครับจัดให้ขอคิดเงินเพิ่ม คิดได้ปะ เพราะเขาซื้อมาแพงกว่า ต้นทุนในการซื้อเขาแพงกว่า จริงๆแล้วโดยหลักแล้วมันก็ไม่ได้ใช่ไหมมันก็ไม่ควรได้ แต่ถามว่า แล้วสิทธิ์ในการเลือกยี่ห้อเป็นของใคร คิดสองมุมนะ สิทธิ์ในการเลือกเป็นของผู้รับเหมา ถูกไหมที่บอกกันเมื่อเช้าว่าสิทธิ์ในการเลือกใน3ยี่ห้อเป็นของผู้รับเหมา แต่พอเจ้าของบอกว่าอยากเอายี่ห้อ B อันนี้ใช่สิทธิ์เขาไหม ดูเหมือนไม่ใช่นะ ผมเป็นผู้รับเหมาบอกได้ผมทำให้เพราะคุณต้องการแต่ผมขอคิดตังค์เพิ่มเพราะว่าราคาที่ผมเสนอ based on ยี่ห้อ A แต่ ย้อนกลับไปแต่มีผมมีแต่ถ้าปัญหานี้ถูกแก้ถามว่า ถ้ามีอะไรบางอย่างที่ระบุไว้ ในเงื่อนไขหรือในเอกสารเพื่อตั้งแต่ประกวดราคาให้มันชัดเจนว่า สิทธิ์ในการเลือกผลิตภัณฑ์ตามที่ระบุไว้ใน vendor list เนี่ยเป็นของ ผู้ว่าจ้างโดย ต้องเน้นด้วยนะ โดย เลือกยี่ห้อใดก็ได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม อันนี้จบ แล้ว เราก็จะเลือกคือจริงๆมันก็ต้องมันก็เหมือนกับ ว่าก็มันก็เหมือนกับว่าเป็นวินิจฉัยด้วยนะเพราะว่าเป็นสิทธิ์จะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้ แต่ไม่ใช่เจ้าของเล่นแบบ เลือกหมด เอาทุกอย่าง เอาทุกอย่างไอ้อย่างนี้มันก็เหมือนกับว่า ความเสี่ยงตกอยู่ที่ผู้รับเหมา ราคามันท้ายสุดแล้วเขาจะถ้าพูดถึงขั้นตอนประกวดราคามันก็จะกลายเป็นว่าได้ราคาสูงเพราะว่า ต้องการสิทธิ์ เพราะว่าสิทธิ์เพราะฉะนั้นเขาผู้รับเหมาในฐานะผู้รับเหมาเขาก็ต้องคิดว่าราคาสูงสุดแต่เขาจะไม่ได้งาน นะมันก็มีหลายมุมหลายแง่นะพวกนี้ซึ่งท้ายสุดแล้วถามว่าใช้สิทธิ์ไหมใช้สิทธิ์หรือไม่ใช้สิทธิ์อยู่ที่เจ้าของ ความเสี่ยงอยู่ที่ผู้รับเหมา งั้นเขาก็ต้องมีการชั่งแหละว่าเฮ้ยมันมีความเสี่ยงว่าอะไรจะ แต่ถ้าในแง่ของเอกชนบางทีเนี่ย ถ้าได้เนี่ยมันก็ระบุไปตั้งแต่แรกเลยก็ได้คือ เหมือนกับว่าเอ๊ะ service ไม่ดีอะไรไม่ดีเพราะฉะนั้นผมไม่เอายี่ห้อนี้ ยี่ห้อ A ยี่ห้อ B ยี่ห้อ C ผมอยากได้ยี่ห้อ B เพราะว่ายี่ห้อ A ที่ผ่านมาจากประสบการณ์ที่ผ่านมาเรื่อง service ไม่ดีดูแลไม่ดีบำรุงรักษาไม่ดีทำให้ผมมีปัญหาเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นผมจะขอยี่ห้อแต่ต้องบอกก่อนตั้งแต่ตอนแรกตั้งแต่ตอนประกวดราคา แต่ก็ต้องยอมรับว่าถ้าเราบอกอย่างนี้ไปปุ๊บเนี่ย ในฐานะเจ้าของต้องยอมรับว่าราคาที่เขาเสนอเพราะมันจะเป็นการผูกขาดแหละมันอาจจะทำให้ราคามันสูงขึ้นไป อันนี้ก็ต้องยอมรับ มันก็เป็นไปได้นะครับแต่ในแง่ราชการทำไม่ได้นะ มันต้องเปิดเพราะว่ามันจะกลายเป็นล็อกสเปค การกำหนด vendor list รายเดียว เดี๋ยวเวลาจะเกิน มีเวลาครึ่งชั่วโมง นะครับ ไปนี่เลยดีกว่า ผมมีตัวอย่างอยู่ประมาณสัก6เมื่อกี้ผมบอกแล้วว่า4อยากให้ ดูในส่วนของเอกสารที่ผมเดี๋ยวแบ่งเป็น4กลุ่มนะ กลุ่มละประมาณสัก 5-6 คนนะ กี่คนอ่ะ2 3 3 6 3 3 9เนี่ยตรงนี้ก็3-4 คน 3-4 คน 3-4 คน แบ่งอะไรก็ได้นะครับประมาณ1 2 3 4 4 กลุ่มนะครับเดี๋ยวผมจะให้แฟ้มไปคนละ1แฟ้ม มันจะเป็น อะไรนะครับ มันจะเป็น เอกสาร ขออนุมัติซึ่ง อยากให้ดูว่า ถ้าเขาส่งมาให้เรา approve โดยมีเอกสารตามเนี้ย เรามีความเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเอกสารชุดที่เขาเสนอมาผมว่าทุกคนคงเคย approve วัสดุอยู่แล้วนะแล้วก็อาจจะขึ้นมา อธิบายให้เพื่อนๆฟังหน่อยว่าเอกสารที่ได้ไปแล้วที่เขาเสนอมาเนี่ย มีอะไรยังไงแล้วเราคิดว่า มันมีอะไรที่ควรจะเพิ่มเติมหรือมีอะไรที่เป็นข้อสังเกตที่เราควรจะอนุมัติหรือไม่อนุมัติยังไง นะครับมันจะมีอยู่ 2-3 อัน แล้วอีกอันหนึ่งก็คือว่าอยากให้ดูว่า ในเอกสารที่ส่งไปให้เนี่ยมันมีเงื่อนไขอะไรที่มันพิเศษพิเศษ ที่มันผิดแผกแล้วเดี๋ยวเราเอามาพูดคุยกัน นะครับสมมติว่าก็อาจจะสักแต่ละอันก็สัก5 นาที10 นาทีใช้เวลาไม่นาน สัก 10สัก5-10 นาทีอ่ะไม่ต้องคืออยากให้ดูเอกสารแล้วก็ทวนดูว่ามันมีข้อสังเกตอะไรเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้